บาลายบายวังลึก ควรต่อแห่งนี้มุสลิมะที่กำลังศึกษาวิชาความรู้ในด้านศาสนานะครับเพื่อที่จะให้ชีวิตของเราสำเร็จในการใช้ชีวิตในดุนยานี้ให้เรียบร้อยนะครับเราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาที่อัลเลาะห์กำลังมองอยู่พิจารณาอยู่ทุกวันนี้นั้นให้เราอยู่ในอามันอิบาดาตนะครับเป็นบ่าวที่ดีซึ่งโลกดุนยานี้เป็นสถานที่เราถูกทดสอบหลายอย่างนะครับและเป็นสิ่งที่เราต้องระวังระมัดระวังให้มากที่สุดซึ่งมีหะดีษหนึ่งนะครับ tersebut dalam khabar hadis นะครับมีหะดีษหนึ่งได้กล่าวว่า dalam hadis lima perkara racun yang berbunuh นบีบอกว่าห้าประการจะเป็นยาพิษ ที่จะกลับมาฆ่าตัวของเรา Dan lima perkara penawar sebagai ubat และห้าประการเป็นยาพิษนะเป็นยาพิเศษที่จะกลับมาเป็นยาที่ดีให้กับเขา คือไม่เพราะว่านบีได้เล่งตั้งมาพนี้นั้นห้าข้อนี้นั้นเราต้องระวังให้ดี นะครับมันจะมาฆ่าตัวเรากับเดี๋ยวเราล้ำค่าไปห้ามัน และอีกห้าข้อนั้นเป็นยาที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับเรามากที่สุดถ้าหากว่าเราจะอยู่กับมันนั้นเราจะเป็นคนหนึ่งปลอดภัยอะไรบ้างอ่ะที่นบีแรงถึงนี่เป็นความหมายสื่อถึงเรื่องดุนยาไงนบีว่า satu หนึ่ง dunia itu racun หนึ่งนั่นคือโลกดุนยานี้นั้นเป็นยาพิษให้กับท่าน Dan zahid itu ubatnya และการที่เราซาฮิดนั้นคือเรานั่นคือห่างไกลจากโลกดุนยา มาอยู่ในศาสนาในการเราเรียนอิบาดะห์นั้นนั่นคือเป็นยาที่ดีจะมาแก้ไขให้กับเรานะนบีว่าดุนยานั้นเป็นยาพิษถ้าหากเราไม่เอาศาสนามาแก้ไขมานะครับ เอามาปกป้องเรานั้น ไม่เช่นนั้นเลยเราจะอยู่ในพิษที่ร้ายแรงนี่น่ากลัวจนกระทั่งถึงวันตายนั่นแหละไปรู้ตัวในกูโบว่าเรานั้นผิดพลาดนะถึงนี้แหละเราต้องพยายามเอาศาสนามาคุ้มกับตัวเราทำเพื่อศึกษาเราเรียนตรงไหนที่เขาสอนเราไป นะครับไม่ต้องไป นะครับ <coughs> ใช้เวลาให้ดีที่สุดให้หมดอันกลุ่มขาในการเรียนศาสนาให้รู้ว่าดุนยานี่เป็นพิษร้ายแค่ไหน Kedua ข้อที่สองนบีว่า hartanya itu racunnya ทรัพย์สินสมบัตินั้น มันเป็นยาพิษให้กับท่าน Dan zakat ubatnya และการจ่ายซากาตการที่เราซอดากอนั้นมันเป็นยาที่ดีเลย สมบัตินั้นถ้าหากเรามาอยู่กองกับมันเราเป็นห่วงมันจนทั้งไม่บางทีครบหลายปีแล้วเราสะสมไว้นั้นโดยเฉพาะมุสลิมานะบางทีบางคนนะคือทองนี่เก็บไว้ถึงนิซอบขอบนิซอบแล้วไม่ออกซากาตเลยนั้นอันนั้นแหละเป็นพิษยาที่น่ากลัว ต่อไปนั้นจะกลายมาเป็นงู นะครับรู้ว่าเป็นหีบหนึ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาล้อมเข้าไปเชนในไฟนรกแล้วก็จะใส่ เจ้าของที่ว่าเก็บกักไว้ไม่ออกซะกาตนั้นใส่ไปในนั้นเลยใส่ไปในหีบนั่นแล้วก็ปิดด้วยความทรมานถ้าถึงนี้แหละถ้าเรามีทรัพย์สินสมบัติต้องคำนวณแล้วว่าเท่าไรเลยต้องออกซะกาตเท่าไรเลยต้องออกนิศอบมันสำคัญที่สุดนั้น Tiga ข้อที่สามนบีว่า perkataan yang sia-sia itu racunnya การกล่าวพูดคุยสิ่งที่ไร้สาระนั้นเป็นยาพิษที่อันตรายเพราะว่าลิ้นนี่นบีว่าเป็นสิ่งที่ว่าของที่ไม่มีโดกนั่นแหละที่น่ากลัวนะลิ้นไม่จะมีโดกอ่ะที่ไรแรงนั่นผิดแรงอย่างแหละเวลาแรงนี่ช้ำตึงโดตึงลงกูโบโดบางทีไม่มาอาบให้ นั่นแหละน่ากลัวที่สุดถึงต้องระวังให้ดีหานั่นแหละการพูดไร้สาระก่อนที่แรงนั้นคิดถ้าว่าผิดพลาดก็ข้อมาอาบเสียนั่นคือการแก้ไขที่ดีที่สุดอย่าปล่อยไว้จนกระทั่งเผื่อนวิบจนกระทั่งไม่ยอมอภัยให้นั่นไม่ได้นะ Dan zikrullah itu banyak และการกล่าวสำนึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ศอลาวาตนบีอ่านกุรอานนั่นแหละเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับให้กับลิ้นนะครับซึ่งไม่มีโดกนั้น ข้อที่สี่ seluruh umur itu racunnya อายุขัยการใช้ชีวิตของเรานั้นเป็นยาพิษถ้าหากเรามาใช้ชีวิตไม่เป็นนะครับไม่เอาศาสนามาคุมนั้นเป็นยาพิษกันล่ะเสียเวลากับการเกิดมาเลยมีชีวิตอยู่ใน ให้มีชีวิตบายๆในดุนยาเลยแต่สุดท้ายไปในกุโบไม่ได้รับไปสักอย่างนึง นะครับว่างเปล่าหานั่นเลยเรากำลังทุกยาพิษดุนยา กีดกันอยู่เลย Dan taat itu ubatnya และการที่เราเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ใช้ชีวิตอย่างนะครับรักต่อนะครับพระผู้เป็นเจ้านะครับใช้ชีวิตในการทำอิบาดาตเคารพภักดีนั่นคือเป็นยาที่ดีให้กับเราข้อสุดท้ายข้อที่ห้านบีว่า seluruh tahun itu racunnya การหมุนเวียนของรอบปีที่ผ่านมาปีและปีแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละก็มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นั่นแหละนะครับมันไม่ได้หมุนเวียนไปตรงอื่นแล้วหาตรงนั้นแหละใช้ชีวิตให้มีค่าอย่าให้การหมุนเวียนแต่ละรอบปีมานั้นนะครับวันนี้นะครับได้เลยไม่ศอลาวาตต่อเช้านั้นได้กี่ครั้งต่อเรื่องนั้นกุรอานได้กี่จบแล้วต่อเหลือนั้นได้แหละไม่ตะฮัจญุดจะขึ้นมาเตือนแล้วไม่ต้องคิดอยู่เรื่อยๆในรอบปีนั้นอย่าให้ผ่านไปโดยไม่ได้ทำเลยนะ Dan Ramadan itu banyak และเดือนรอมฎอนนั้นหมุนเวียนเข้ามาหาเรานั้นนะคือเป็นเดือนที่พิเศษให้เรากอบโกยอามันอิบาดาตนี่ก็เรียกห้าอย่างนี้นั้นถ้าหากเราใช้ชีวิตไม่เป็นนั้น ก็เราเป็นยาพิษอยู่กับมันตลอดกาลถ้าหากเราแก้ไขเอาศาสนามาคุมที่ดีคือศาสนาและคุมเรียนรู้ให้ได้ชัดเจนและเราก็จะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเรานี้ได้เราอยู่ในการคุ้มครองดูแลของอัลลอฮฺตาลาเป็นยาที่ดีสำหรับเราทุกคนเลยวันนี้ทำนี้ละเรากำลังอยู่ในยาที่ดีพอได้อะเรามาแสวงหาด้วยความอดทนไม่ขี้เกียจนะครับ โดยที่ว่าเราเนี่ยคือให้สำเร็จในการอ่านกุรอานให้ได้นะก็คนดีๆก็อัลลอฮฺตาลานะแต่ก็อัลลอฮฺตาลาเนาะให้กับผมและพี่น้องเรามุสลิมะนะครับบาลายวันวังลึกก่อนต่อแห่งนี้ที่เรียนศึกษาเราเรียนในวันอาทิตย์นะครับทุกเช้า ตี 9นั้นเวลาบารากาตนะครับให้เราทุกคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรงก็ขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงให้ฮิดายะห์ให้เราเป็นมุสลิมเป็นบ่าวที่ดีขออัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ในอามันอิบาดะห์จนกระทั่งได้รักษาละหมาดห้าเวลาและขออัลเลาะห์ตะอาลาได้ดลบันดาลใจให้เรานั้นได้ละหมาดตะฮัจญุดติดต่อกันโดยไม่ขาดทุกคืนด้วยเถิดอามีนยารอบบัลอาลามีนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอาลามีนวะศอลาตุวะสลามุอะลาอัลลอฮ์ร็อบบีซิดนาอิลมันนาฟิยาอิสตะญิบดุอานายาอัลลอฮ์ซุบฮานะกัลลอฮ์บิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์